สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสดีนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับได้มา รีวิวที่ดินนะครับ อยู่แถวบ้านละเอนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์นี่เองนะครับ อยู่ ชานเมืองนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงหน้าพิกัดแปลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปชมกันเลยนะครับ อันนี้ แปลงที่ขายก่อน ปีใหม่นะครับผม ขายเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแปลงที่จะนำเสนอ อีกที่หนึ่งก็อยู่ถัดจากแปลงนี้นะครับ อยู่ทาง โน้นนะครับ ทางทิศเหนือนะครับ เดี๋ยว จะพาไปชมด้วยกันเลยครับผม ถมเร็วมากนะครับผม ก็ระยะเวลาไม่นานซื้อขายกันเสร็จก็ ดำเนินการถมเลยนะครับ รวมถึงแปลงนี้ด้วยนะครับ แปลงข้างเคียง ได้ถม ไปด้วยกันเลยครับผม ตรงนี้นะครับผมถึงหน้าพิกัดแปลงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อที่อยู่2 งาน 4 ตารางวานะครับ โฉนดมีอยู่2แปลงนะครับ แปลงละ1 งาน 2 ตารางวานะครับ ที่ติดกันนะครับ เสนอขายพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ติดกับริมรั้วกำแพงฝั่งนู้นเลยนะครับ ติดกันเลย จนมาถึง แปลงที่ถมแล้วตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนื้อที่หน้ากว้างก็ กว้าง เอาเรื่องอยู่นะ ประมาณ30 ถึง 40 เมตรได้อยู่นะ นี่นะครับ ที่สวยนะครับ พร้อมที่จะ ทำสารต่อนะครับผม ที่ยังไม่ได้ถมนะครับผม เสนอขายอยู่นะครับสองแปลงตอนนี้ก็ แปลงละ400,000 ปลายๆนะครับ ต่อรองกันมาได้นะครับผม นี่ครับ 400,000 ปลายๆนะฮะ ก็ เนื้อที่สวยนะครับ เหมาะที่จะสร้างบ้านนะครับ แปลงข้างๆก็สร้างบ้านดีนะบ้านสวยด้วยนะครับ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับผม นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยนะครับ อยู่ใกล้ๆเมืองสุรินทร์เรานี่เองนะครับ ติด เมืองสุรินทร์เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะออกใกล้ไปทางศูนย์ราชการได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ไปทางโรบินสันนะครับ ใกล้ๆถนนใหญ่นะครับ บ้านละออกนะครับผม จะเข้าจากถนนใหญ่มาประมาณ50-60 เมตรโดยประมาณนะครับ ไม่ไกลนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีบรรยากาศโดยรอบเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็น วังปลาเก่านะครับผม เมื่อก่อนนะครับ ก็เลี้ยงปลา ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงปลาอยู่นะครับ ตรงหน้าแปลงที่ดินตรงนี้นะครับผม ที่ตรงนี้ก็ถ้าถมเพิ่มเติมก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกำลังดีนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับผม จะซื้อยกแปลงหรือว่าแบ่งเป็น ล็อกๆที่แปลงให้แบ่งให้แล้วนะครับ แปลงละ1งาน2ตารางวาได้อยู่เหมือนกันนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับทาบทามมาได้นะ มาพูดมาคุยกันนะครับผม นี่ครับ ที่สวยนะครับผม อยู่ใกล้เมืองสุรินทร์เรานี่เองนะครับ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ก็ เจริญด้วยนะครับ ที่ตรงนี้ที่ผมเดินอยู่นี่ก็ไม่นานนะครับดูท่าแล้วก็น่าจะเป็น ถนนคอนกรีต นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม เพราะมีหมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะนะครับ มีเตรียมที่จะปลูกบ้านก็แปลงที่ ขายไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับผม ก็เตรียมพร้อมที่จะสร้างแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผู้ที่สนใจ สอบถามมาพูดมาคุยกันได้นะครับผม นี่ครับ ก็คงจะเพียงพอนะครับสำหรับการ รีวิวแปลงที่ดินวันนี้นะครับ2งาน4ตารางวานะครับ บ้านละออกนะครับ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ